โอเค โอเคนะครับผมก็อยู่กับรายการการ Gamertv ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาสอนการระเบิด monster นะฮะ monster นะครับผม ก็ แค่เห็นนะฮะ สอนการเทียน monster นั่นเองนะ แล้วก็เอา
เสียงค่อยๆหน่อยลูก
มา แล้วก็มอส เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขอตัดก่อน โอเคครับได้แล้วครับ หนึ่งสอง สองหนึ่งสองแล้วก็โยนไข่ creeper ไป ครับ อันหนึ่ง หนึ่ง เอาอย่างนี้นะฮะ สามารถนะคะ สามารถ ให้มาเอง ผม มันก็จะ ฟังฟังฟัง เป็นมินิเกมนะครับ เห็นไหมได้ เห็นไหมไปทำให้ เคยได้ อืม อันนี้ เอามาจาก ครับบ๊ายบาย